ครับผมช่วงความรู้รอบตัววันนี้ครับผม วันนี้ เราจะมา ซ่อมรถกันครับ รถเนี่ยมีอาการ กดล็อกรถด้วยรีโมทไม่ได้นะครับตอนนี้เราจะใช้วิธี จาก YouTube ครับเพิ่งดูมาเมื่อกี้ครับผมเดี๋ยวจะถ่ายวิธีการซ่อมไปดูครับตอนนี้นะครับอาการนะครับดูนะครับ ล็อก กด ปลดล็อกได้ แต่กดล็อกไม่ได้ กดตรงนี้ก็ล็อกไม่ได้แต่ถ้ากดปลดล็อกได้นะครับ ดู YouTube กันมาครับเมื่อกี้เขาใช้ค้อนทุบกล่องฟิวส์แล้วหาย เดี๋ยวจะมาลองเล่นกันครับ
เอา
นี่ครับผมนี่ครับผมกล่องฟิวส์ป้าขอค้อนหน่อยขอค้อนหน่อย
ดูเจ้านี้ก่อนเนี่ยดูเจ้านี้ก่อนเนี่ย
ดูเจ้านี้ก่อนเดี๋ยวดูเจ้านี้ก่อนเปลี่ยนเจ้ามาแล้วครับป้ากลับมาแล้วครับพร้อมกับอุปกรณ์ของเขา ค้อนแล้วเคาะ
นี่เอาขอแบบมันเลยเนี่ย
อ๋อ เคาะตูดแดงเหมือนมันเลยนี่
อ่ะ
มา เอาวางไว้ตรงฟิวส์วางไว้ตรงฟิวส์ เคาะ
อ่ะ ยังไงเขา
อ้าวเคาะ ไม่รู้ว่าตัวไหนบ้างอ่ะ
ค่อยเคาะ วางยาวๆสิเว้ย
ทุกตัวเลยทุกตัวเลยเดี๋ยวใกล้ๆเลยโอ้โหให้เห็นเลย
ยาว
เอาค้อนตีกันอย่างนี้แหละ เรียนจาก YouTube ครับผม ให้มันรู้กันไป
ๆใช้ได้ป่าวะ ไม่ง่ายไปหน่อยเหรอวะ
ตอนเปิดดูยังงงเลย เอาฮะ
อ่ะลองดู
ฮะมาดูกันครับ กดล็อก ไม่ได้
เฮ้ยรถ
เพราะปิดประตูอยู่รถมันเปิดประตูอยู่ ไม่ได้ ไม่ได้ปะ ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จปะเอาไงดี
น่าจะต้องแรงกว่านี้
เอาแรงมาดี
มันบอกว่าให้เคาะแรงกว่านี้ ก็ไม่น่าใช่นะดูไงก็ไม่น่าใช่ไว้ฮะ
สุดๆบอกเลย แผนนี้นี่มัน จีเนียสมาก
กูจะเคาะแรงกูจะพังเลย
ปรากฏว่ารถสตาร์ทไม่ติด
เออหนักกันใหญ่เลยงั้นอ่ะ
หนักกันใหญ่เลย สุดยอดอ่ะ
อ่ะ ลองดูอีกทีนะ
ลองปิดประตู
เออไม่เคยคิดจะต้องทำอย่างนี้เลยนะ
กดล็อก เฮ้ย โอ้สุดยอดโอ้สุดยอดจริงสุดยอดจริง
เฮ้ยได้ว่ะ
กดล็อกล็อก โอ้เหลือเชื่อ
ไม่น่าเชื่อแหมมันก็ทำได้
โอ้เหลือเชื่อ โอ้เหลือเชื่อ
4,000 เสียแล้วมั้งเสียตังค์ 4,000
จาก 4,500 เหลือ0 บาทใช้ค้อนตะครีมโอ้ โห
อ่ะ